สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธาปัญญาเกิด วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระประธานเกศจรดซุ้ม ยุคปลายตอนต้น หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต วรรณะออกขาวอมเหลือง ลักษณะของเส้นซุ้มตัวกอ หวายใหญ่ตัดขอบชิด เนื้อพระจะแก่ปูนเปลือกหอยสุก ลักษณะใบหน้ากลมมีคาง เห็นหูซ้ายไลๆมีเส้นคอ พระสมเด็จองค์นี้จะมองดูเป็นสามมิติ ผ่านการลงรักมาแต่เดิม แขนขวาโค้งมนทิ้งดิ่งหักศอก แขนซ้ายคอดกิ่วตีโค้ง หักศอก การประสานมือเบี่ยงไปทางขวาเล็กน้อย ถ้าเราสังเกตให้ดี เราจะเห็นเส้นจีวรและเส้นสังฆติเด่นชัด เส้นจีวรบางพาดแขนลากไปที่เข่าซ้าย ในซอกรักแร้ซ้ายจะลึกกว่าและกว้างกว่าในซอกรักแร้ขวา หัวเข่าซ้ายจะยกสูงกว่าหัวเข่าขวา ขยักปลายเท้าซ้าย ฝ่าเท้าหงายเห็นเด่นชัด ใต้เข่าซ้ายขวาในร่องฐานชั้นกลาง จะเห็นเส้นผ้าทิพย์เด่นชัด ฐานสิงห์และฐานบนสุด จะโค้งรับกับเข่าซ้ายขวา หัวฐานสิงห์ด้านซ้ายพระจะติดชัด และจะโค้งลงเล็กน้อย ฐานหมอนยุบตัว หัวฐานด้านขวาชี้เข้ามุม ส่วนหัวฐานด้านซ้ายตัดเฉียง ปลายหัวฐานจิกไปที่เส้นซุ้ม พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ ด้านข้างตัดด้วยศอก ตัดจากหน้าไปหลัง เป็นปริศนาธรรมที่สมเด็จท่านซ่อนไว้ในองค์พระ เพื่อเป็นการตอกย้ำพระคาถาอาคมให้คงอยู่ในองค์พระตลอดไป พระสมเด็จที่สร้างที่วัดระฆังต้องตัดด้วยตอก การตัดด้วยตอกทำให้เกิดรอยครูดด้านข้าง และเนื้อล้นด้านหลัง บางองค์จะเห็นรอยแยะด้านหลัง ซึ่งเกิดจากการดึงตัวของตอกกับเนื้อพระ เมื่อถ่ายกลับด้านเราจะเห็นเส้นแบ่งพระบาทเด่นชัด พระองค์นี้เป็นพระหลังเรียบ แต่เราก็จะเห็นรอยรูพุนปลายเข็ม รอยหนอนด้นและรอยปูต่าย จากภาพโดยรวมพระองค์นี้เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการ พระองค์นี้ผ่านการลงรักมาแต่เดิม จะเห็นการหลุดล่อนของรัก ออกไปตามกาลเวลาของพระร้อยห้าสิบปีขึ้น